เรียบหรูดูสปอร์ตขนาดนี้เป็นของคุณได้ในราคาแค่ 3 ล้านนิดๆเท่านั้นครับ กับ Porsche Panamera 4 คันนี้รถปี 2018 มาพร้อมกับสีขาว ออปชั่นแน่นมีอะไรบ้างมาเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Matrix พร้อม PDLS เรียบร้อยนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ Parking Sensor รอบคันกล้องรอบคันมีมาให้นะฮะชุดแต่งสปอร์ตดีไซน์รอบคันนะครับผมมาต่อกันที่ล้อเป็นล้อ 911 ขนาด 21 นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีเขียวที่ใครๆก็ตามหานะครับ และคันนี้รัดมากับยางโยโกฮาม่าอัพวานนะครับสปอร์ตปี 2024 ด้วยนะครับ ตอนที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED มาให้ lane change ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ได้ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ เป็นแนวยาวอย่างนี้เลยดูใหม่ไม่เก่าแน่นอนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ฝาท้ายเขาเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พื้นที่การเก็บของด้วยความที่เขาเป็นรถไซส์ S Class เนี่ยมันใหญ่มากๆ มันยาวมากๆนะครับ เบาะแถวหลังสามารถพับลงไปได้ด้วยนะครับ และมาต่อที่ปลายท่อของเขานะครับ เป็นแบบสปอร์ต tailpipe นะครับผมเท่มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ภายในกันต่อเลย เข้ามาถึงภายในของ Porsche คันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เป็นไง ข้างนอกดูสปอร์ตดูเท่มากข้างใน luxury ผู้บริหารสุดๆนะครับผมเบาะคู่หน้าปรับได้แบบ 14 way นะครับ และมี memory มาให้ 3 ตำแหน่งสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับ และผู้ขับขี่มีให้ 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ จอกลางนะครับก็เป็นแบบ touch screen นะครับผม Full LED สวยงามคมชัดมากๆ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ และมาพร้อมกับเครื่องเสียง Bose รอบคันด้วยนะครับ มาถึงแอร์กันบ้างดีกว่า เป็นแอร์ดิจิตอลแยก 4 โซน คันนี้ได้เกียร์ PDK แบบ 8 สปีดนะฮะ ซึ่งเป็น Dual Clutch นั่นเองนะครับ ระบบช่วงล่างเป็น Air Suspension นะครับ พร้อมระบบการปรับโหมดการขับขี่ได้ โดยการ setting มาจากหน้าจอกลางได้ถึง 5 โหมดเลยนะครับ e-power Hybrid Sport Sport Plus และเข้าไป setting เองได้ด้วยนะครับ ความสูงรถช่วงล่างนะครับ ระบบการขับขี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือ feeling พวงมาลัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อที่พวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยคันนี้เป็นทรงสปอร์ต 3 ก้านนะครับผมมาพร้อมกับนี่เลยนะฮะ การปรับโหมดที่ไม่ต้องไปจิ้มจอกลางก็ได้นะครับ และก็มีปุ่มรีดแรงม้าสูงสุดให้ด้วยนะครับผม Paddle Shift มีมาให้นะครับ Cruise Control ก็มีมาให้นะครับผมมาพร้อมกับเลขไมล์98,000 กิโลเป็นแบบ Full LED ผสมกับอนาล็อกสวยๆเลยนะครับผมแน่นมากๆ ออปชั่นแน่นมากๆ Panoramic Sunroof นะครับผมเปิดออกมาได้จังหวะเดียวแบบนี้ หรือจะเปิดแค่ม่านอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะหลังอีกหน่อยดีกว่าไปด้วยความที่เขาเป็น Panamera เขาเจาะกลุ่มผู้บริหารนั่นเองนะครับเขาก็เลยทำให้มันเป็นเล้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมแอร์แยก 2 โซนอยู่ทางด้านนี้นะครับและด้านหน้าแอร์นะครับเขามีจอแบบ touch screen มาให้ควบคุมระบบ media ในรถได้อีกด้วยนะครับผมที่วางแขนมีมาให้ช่องเก็บของมีมาให้นะครับผมที่วางแก้วเนี่ยหรูมากๆใช้นิ้วเขี่ยแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องมีช่องเสียบ USB-A มาให้อีก 2 ช่องด้วยนะครับผมซึ่งเบาะของเขานะครับบอกเลยว่ามันเป็นเบาะที่ดูสปอร์ตแต่นั่งสบายนะฮะเดินทางไกลไม่มีทางเมื่อยแน่นอนนะครับตัวคุณจะไม่หนีไม่ดิ้นไปไหนแน่นอนนะครับเพราะว่ามีตัวโอบรัดตัวแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาของเจ้าคันนี้กันข้างล่างดีกว่าปะราคาตั้งอยู่แค่ 3,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่น เริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ